แล้วช่องอานม้าวันนี้สถานการณ์นี่ก็ต้องบอกว่ายังคุกรุ่นนะครับเป็นเหตุการณ์ที่มีแนวโน้มเพราะว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับมีสามจุดครับที่ต้องจับตานะครับคือตาควายตาควายเนี่ยตอนนี้กัมพูชาเขายึดอยู่นะครับแต่ว่าเหตุการณ์แม้มีการหยุดยิงแล้วเนี่ยถ้ามีการกัมพูชาเปิดฉากอีกรอบหนึ่งตาควายก็เชื่อว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบกันเพื่อที่จะทหารไทยก็คงจะต้องพยายามที่จะยึดคืนนะครับในขณะที่ภูมะเขือกัมพูชายึดมา ยอดภูนะครับ ประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาคือยึดมาตลอดเลยแล้วก็มีการสร้างกระเช้ามีการสร้างที่มั่นทางทหารเราเนี่ยสามารถตีคืนมาได้แล้วอีกจุดหนึ่งครับคือช่องอานม้าครับ อานม้านี่ก็เป็นพื้นที่ ที่ มีมีกราฟิกไหมเดี๋ยวขอให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะครับจะได้เข้าใจเพราะว่าช่องอานม้าเนี่ยมันจะเป็นเทือกเขาพนมดงรักนะครับที่มันเป็นสันขึ้นลงเนี่ยครับไปตลอดแนว
ครับ
นะครับอันนี้พระวิหาร เดี๋ยวขอช่องอานม้าคล้ายๆกันอ่านี่ช่องอานม้านะครับ อ่า
เมื่อเช้ามีข่าวที่บอกว่าเขมรปล่อยข่าวว่า อะไรนะเราไปเราไปบุกอานแซะอะไรเขามันคืออันมันคือที่เดียวกันเลยไหมฮะ
อ่า ใช่ครับใช่ครับอานแซะ
ครับเขาเรียกอานอ่า
อานแซะเนี่ยก็คืออานม้าท่านผู้ชมดูนะครับ
อ๋อครับ
ไอ้ตรงนั้นตรงกลางตรงนั้นเนี่ยครับที่เป็นเส้นถนนเนี่ยมันเข้าไปในไทยกลับออกมาตรงนั้นตรงตรงช่วงตรงกลางเนี่ยจะเป็นแนวสันปันน้ำ แล้วมันจะมีเทือกเขาสองลูกนะครับที่มันไปด้วยกัน คือแนวสันปันน้ำเนี่ยเราก็ใช้เป็นเส้นเขตแดนนะครับในช่องอานม้า แล้วก็กัมพูชาเนี่ยเขาก็จะลุกเข้ามาเพราะว่าภายใต้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะครับเขาห้ามไม่ให้มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างใดๆกัมพูชาเขาก็ขนชาวบ้านขนคนเข้ามานะครับปลูกสร้างบ้านเรือนนะครับแล้วก็ไปทำรูปปั้น คนขี่ม้าวีรบุรุษเขานะครับ
ครับ
ที่ชื่อว่าตาอุมนะครับ เดี๋ยวขออีกภาพหนึ่งเนาะเป็นภาพ มุมล่างนะครับอ่าอันนี้อันนี้เป็นภาพ ของ พื้นที่ช่องอานม้านะครับหลังจากที่มีสงครามห้าวันครับ
ครับ
ตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดนะครับไปจบกันตอนตอนเที่ยงคืนเนี่ยช่องอานม้าเป็นพื้นที่หนึ่งภาพที่เห็นตรงมุมขวานะครับตรงนั้นคือที่ตั้งของรูปปั้นวีรบุรุษตาอุมนะครับที่ก็ได้รับผลกระทบจากการต่อสู้กันแล้วก็
ซึ่งจุดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันคือการล้ำเข้ามาในเขตไทยถูกไหมครับ
ใช่ครับคือเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอ้างสิทธิ์
ใช่ไหมครับอ่า ครับ
แล้วเราก็บอกว่าพื้นที่เนี่ยอยู่ในเขต
เราบอกว่าอยู่ในไทยเขาก็อ้างสิทธิ์แล้วก็ก็ใส่อันนู้นอันนี้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อธิปไตยของไทย แต่ว่า ใช่แต่ว่าไอ้ความที่ เราเนี่ยปล่อยให้มันเข้ามันก็อย่างท่านผู้ชมดูเลยครับเนี่ยบ้านเรือนสังกะสีอะไรเนี่ยครับมันก็ไปสร้างในพื้นที่ชายแดนทหารกัมพูชา
ฮะ มาเรื่อยๆเลยอ่า
มันก็ปล่อยไงคือเข้ามาแล้วก็แสดงในเชิงสัญลักษณ์
ครับ
ให้เห็นว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นของกัมพูชานะครับ
อืม
พอเกิดเหตุการณ์จากการยั่วยุของฮุนเซนเนี่ยครับที่ทำมาอย่างต่อเนื่องเลยเนี่ย
ครับ
พอแม่ทัพภาคสองบุญศิลป์พาดกลางท่านประกาศปิดด่านแล้วเราโดนมัน ยิงก่อนตรงตาเมือนธมเนี่ยท่านผู้ชมดูเลยครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้นะครับช่องอานม้าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สู้รบกันเนี่ยรุนแรงมากแล้วเราก็ยึดพื้นที่คืนนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณที่มีการทำ รูปปั้น วีรบุรุษตาอุมนะครับ
ครับ
ก็ถูกทำลายไปตรงนั้นอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยนะครับ
อืม
แล้วหลังเหตุการณ์สู้รบเนี่ย เราก็ไปตีรั้วครับ ไปทำรั้วลวดหนามลงไปในพื้นที่ตรงนั้นเพราะว่ามันอยู่ในแนวของเทือกเขาสองลูกที่เป็นแนวสันปันน้ำเนี่ยแล้วระหว่างหุบเขาที่ว่าเป็นช่องอานม้าที่ว่าเนี่ยครับสันปันน้ำมันก็ลงมาอยู่ใน ช่วงที่เป็นดินแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา และทุกวันนี้เนี่ยเราก็ยึดพื้นที่ตรงนี้กัมพูชาเขาก็ไม่พอใจนะครับก็มีการกล่าวหาและในแถลงการของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาที่ออกมาเมื่อเช้าเนี่ยครับ
ครับ
โดยเจมาลีใช่ไหม
อ่าพลโทมาลีอ่า
อ่าเจมาลีเจมาลีก็ยืนยันและสิ่งที่เดี๋ยวมีแถลงการเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูหน่อยนะครับ
ครับ และนี่ก็เป็นภาพที่เป็นรถที่ของทางการไทยของเราเนี่ยเข้าไปเคลียร์พื้นที่ใช่ไหมครับ นะซึ่งเรายืนยันว่านี่คือพื้นที่เขตของเรา
ครับ
ก็เข้าไปเคลียร์แล้วนะฮะ
แล้วก็ตรงนี้ครับก็เป็นจุดที่ น่าจะนำไปสู่การปะทะกันรอบใหม่หรือไม่นะครับ เดี๋ยวขอดูกราฟิกของกระทรวงกลาโหม กัมพูชาหน่อยนะ คือกัมพูชาเนี่ยเขาก็พูดถึงเหตุการณ์ที่ทหารไทยเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้นะครับกัมพูชาก็ยืนยันว่าเป็นพื้นที่ของทางกัมพูชาเขาอันนี้ก็เป็นแถลงการณ์นะครับพนมเปญโพสต์ก็เอามารายงาน แล้วก็พูดถึงเรื่องของเหตุการณ์
สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่สี่สิงหาคม
ครับ
นะครับ ก็อธิบายถึงกับว่า
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้
มีเนี่ยมีอุปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมา
รถรถอะไรรถหนักแม็กอ่า
รถหนักอ่าเครื่องจักรหนักนะฮะ
เข้าไปแล้วก็ไป ไป สร้าง ทำรั้วเนาะ
ครับ
ทำรั้วลวดหนามอะไรเงี้ยกั้นบริเวณอะไรเนี่ยครับก็เป็นจุดที่กัมพูชาเขาก็แสดงความไม่พอใจเพราะเขามองว่านี่ถือเป็นการลุกล้ำ อธิปไตยของกัมพูชานะครับ ก็สี่โมงห้าโมงห้าโมงเช้า
อืม
เมื่อวานนี้นะครับกองกำลังของไทยนี่ก็ที่ติดอาวุธพร้อมอุปกรณ์เคลื่อนย้ายขุด
ครับ
ดิน รถอะไรรถขุดดินรถตักดินอะไรเนี่ยครับแล้วก็เข้าไปในอันเซนะครับอันเซ
อ่าครับ
area ก็คือช่องอานม้าแหละครับ
ครับ
กัมพูชาเขาเรียกอันเซ
อืม
เหมือนช่องตาควายเนี่ยเราเรียกตาควาย
เขาเรียกตากระบืออะไร
กัมพูชาก็เรียกกระเบย
กระเบยอ่ากระเบยครับอ่าแล้วแต่ชื่อเรียก
ตากระเบยนะครับ แล้วก็ เนี่ยบอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมัน recognize นะครับแต่เราจะรับว่ามันเป็นอยู่ในเขต อธิปไตยบูรณภาพแผ่นดินแดนของกัมพูชาทั้งนี้เป็นไปตามโฆษกของก็คือคุณเจมาลี
อืม ครับ
เจมาลีโซชิตานะครับโอ้โหเจมาลีนี่
อ่า ได้แถลงไว้แล้วนะอ่า
แกแถลงข่าวนี่
ครับ
fake news ทั้งนั้นแต่ว่าท่านผู้ชมครับอ้าวภาพขวานะครับภาพขวาเนี่ยคือส่วนที่ไทยลงไปนะครับแล้วก็เราก็ยึดพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่น่าจะมีการปะทะถ้าฮุนเซนเขาต้องการเปิดศึกนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ สมเด็จศรีหมุนีนะครับแต่งตั้งฮุนเซนเนี่ยให้มารับผิดชอบจากประธานองคมนตรีนะครับอดีตนายก
อืม
อดีตผู้นำทหารเขมรแดงมาวันนี้ได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นผู้รับผิดชอบในปฏิบัติการนะครับในการปกป้องอธิปไตยดินแดนบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาเพราะนั้นตรงนี้ครับอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่อาจจะทำให้เกิดการสู้รบอีกรอบนะครับแต่ว่าผมก็ได้สอบถามพูดคุยกับฝ่ายความมั่นคงเขาบอกช่องอานม้าเนี่ย ถ้ารับกันจริงๆเนี่ยไม่น่ากังวลเพราะว่าในที่สูงนะครับเพราะว่าเขาสองลูกก่อนที่จะลงมาเป็นหุบแล้วเป็นช่องอานม้าเนี่ยเราอยู่ในจุดสูงนะครับสูงข่มเราได้เปรียบ แล้วถ้าปฏิบัติการถ้าฮุนเซนยังไม่ได้บทเรียนจากครั้งที่แล้วเนี่ยที่เขาเสียหายมากนะครับเปิดศึกมาเที่ยวนี้โอ้โหผมว่าฮุนเซนต้องคิดหนักนะครับ ส่วนที่ภูมะเขือนะครับ กราฟิกเมื่อกี้เนาะที่ทีมงานเราขึ้นมาขึ้นมาอีกทีภูมะเขือเนี่ยครับก็มีการเคลื่อนไหวแต่ว่าช่วงสองวันที่ผ่านมานี่ไม่มีรายงานการปะทะนะครับระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาแต่ว่าก็มีการเสริมกำลังกันได้คุยกับพลโทกนกนะครับในตาคาเปสนะท่านก็บอกว่าในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาแม้ไม่มีการสู้รบเนี่ยกัมพูชาใช้โดรนนะครับในการปฏิบัติการก็คือมาตรวจการทางอากาศ แล้วพลโทกนกท่านก็ตั้งข้อสังเกตครับว่าในครั้งนี้ถ้ากัมพูชาเปิดศึกนะครับแสดงว่ากัมพูชาน่าจะต้องมีการเตรียมโดรนนะครับเพื่อที่จะโดรนเพื่อที่จะมา ทิ้งระเบิดในที่ตั้งทหารไทยอะไรเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ พี่กนกท่านก็ตั้งข้อสังเกตถึงความเป็นไปได้เพราะว่าลำพังภูมะเขือเนี่ยศักยภาพของทหารเขมรเนี่ยครับไม่มีทางที่จะขึ้นมายึดคืนได้นะครับเพราะว่าพื้นที่บนภูมะเขือตอนนี้ก็เป็นหน่วยรบพิเศษนะครับที่มีการเติมกันเต็มอัตราศึกแล้วก็เส้นทางขึ้นไปเนี่ยมันไม่มีนะครับมันไม่มีถนนตัดขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องเข้าตามช่องแล้วตรงนี้ครับมันก็จะมีช่องที่เรียกว่าช่องคานม้า ที่เป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะขึ้นไปได้แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเราก็เห็นนะครับว่าทหารไทยเนี่ยมีการทำลายที่ตั้งทางทหารรวมถึง อุปกรณ์นะครับการก่อสร้างแล้วก็รวมถึงเอกเช้า ที่มีการกัมพูชาเขาสร้างในการขนคนขนอาวุธ ขนอาหารเสบียงขึ้นไปนะครับถูกทำลายหมดเพราะนั้นประเด็นสามพื้นที่ครับท่านผู้ชม ที่คาดว่าจะมีการสู้รบกันรุนแรงนะครับถ้าฮุนเซน เดินหน้าสร้างสถานการณ์เพื่อให้เกิดการสู้รบอีกนะครับช่องอานม้าที่เรียนไปนะครับแล้วก็ช่องคานม้านะครับคานม้าระหว่าง หุบเขาของ เขาพระวิหารกับภูมะเขือสองลูกเนี่ยนะครับความสูงชันเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตร แล้วก็ อีกพื้นที่หนึ่งคือตาควายนะครับซึ่งตาควายตอนนี้ก็กัมพูชา ยึดไว้ได้อยู่ แล้วผมได้คุยกับทหารในทหารท่านหนึ่งที่ รับทราบถึงสถานการณ์ในพื้นที่นะครับการสู้รบที่ผ่านมาเนี่ยครับไม่ใช่สู้รบที่พื้นที่ปราสาทตาควายนะครับ ทางตะวันตกของตาควายเนี่ยมันจะมีเนินที่เรียกว่าสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบก็คือความสูงของภูเขานะครับ
ครับ
เนินมันก็จะเป็นขนานอยู่ในเส้นชายแดนนะครับใต้ก็จะเป็นกัมพูชาเหนือก็จะเป็นไทยและเนินที่ว่าเนี่ยมันเป็นส่วนของเทือกเขาพนมดงรักนะครับมันก็ขึ้นลงขึ้นลง จากฝั่งตะวันตกนะครับไปตะวันออกเนี่ยครับจากตะควายไปเรื่อยๆเนี่ยความสูงของภูเขาเนี่ยครับเนินเนี่ยครับมันจะไต่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าที่ตาเมืองธมเนี่ยความสูงตรงนั้นก็อยู่ประมาณระดับสิบเมตรนะครับ ฝั่งไทยสูงกว่ากัมพูชาประมาณยี่สิบเมตรแต่ที่ตาควายเนี่ยสามร้อยห้าสิบเมตรแล้วมันมีเนินสามร้อยห้าสิบครับ เนินสามร้อยห้าสิบอยู่ห่างจากตาควายเนี่ยประมาณกิโลเศษแล้วตรงตาควายนั้นเป็นเนินสามร้อยห้าสิบสองหมายความว่าตรงตาควายเนี่ยความสูงของหน้าผานะครับจากฝั่งเขมรเนี่ยคือสาม สามร้อยห้าสิบสองเมตร แต่เนินสามร้อยห้าสิบเนี่ยทหารกัมพูชาเขายึดเนินตรงนี้ไว้ได้และการสู้รบเมื่อช่วงก่อนหยุดยิงนะครับสู้รบกันที่ตรงนี้นะครับที่ตาควายเนี่ย ยังไม่ได้เข้าไปถึงแล้วตอนนี้เข้าใจว่าทางกองทัพเองก็คงมีการ เตรียมการกันประเมินสถานการณ์เพราะอย่างไรนี่ตาควายนี่ถ้าคุณเซนเปิดศึกอีกรอบเนี่ยครับก็คงต้องเป็นพื้นที่ที่จะต้องมีการปฏิบัติการทางอากาศที่เข้มข้นนะครับแล้วเมื่อตอน ชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครอดีตแม่ทัพภาคสองเนี่ยท่านก็บอกเลยครับว่าไม่ต้องไปกังวลไปเสียดายตัวปราสาทคือต้องปฏิบัติการทางอากาศเนี่ยครับ
ครับ อืม
โจมตีพื้นที่ตรงนั้นเพราะว่ามันมันวางทุ่นระเบิดไว้เป็นสนามทุ่นระเบิดนะครับเราก็ต้องใช้โจมตีทางอากาศถล่มไปเลยครับปราสาทตาควายอันนี้ไม่ใช่ผมพูดนะ
ครับ อ่า <laughs> อ่าครับ
บิ๊กเยิ้ม พลเอกธวัชชัยสมุทรสาครเนี่ยท่านบอกถล่มไปเลยเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของกรมศิลป์
นะครับ
ในการมาบูรณะซ่อมแซมหลังจากนั้นนะครับแต่ต้องยึดใช่
อ่า เราทำมาเยอะแล้วอ่าฮะ
ต้องยึดดินแดนคืนกลับมาเพราะฉะนั้นมันจะมีสามพื้นที่ถ้าฮุนเซนกล้าเปิดก่อนนะครับโอ้โหงานนี้สนุกสนานแน่
ครับ ครับมันมีโพสต์หนึ่งที่บอกว่าปราสาทตาควายเนี่ยทหารเขมรมาขอความช่วยเหลือไหมพี่ บอกว่าออกไม่ได้ไม่รู้ว่าไปฝังทุ่นระเบิดไว้ตรงไหนบ้าง <laughs> อันนี้จริงไหม
อันนี้ อันนี้ก็คงฮาฮาขำๆคงเป็น
เออ
คงเป็น ไอ โอ ของฝ่ายไทยอะไรเงี้ย คือคือตัวปราสาทเนี่ยมันปราสาทหลังเดียวนะครับ
เออ ปราสาทหลังเล็กๆนะฮะ
หลังก็คือสักเส้นผ่าศูนย์กลางผมว่าสักสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรก็เป็นหลังหนึ่งขึ้นมา
อ่าครับ
แล้วก็อยู่ห่างจากตะเมือนธมเนี่ย
อืม
ไปทางตะวันตกเนี่ยประมาณสิบสองกิโล
ครับ
แต่ว่าระหว่างทางไปเนี่ยมันจะมีเนินไอ้สามห้าศูนย์ที่ท่านผู้ชมน่าจะได้ยินบ่อยนะสามห้าศูนย์กับสามห้าสอง
คำว่าคำว่าสามห้าศูนย์คือสามร้อยห้าสิบเมตรจากระดับน้ำทะเล
ใช่ความสูงของของใช่ครับ
ถูกไหมครับจากระดับน้ำทะเลเราก็ mark กันตามแผนที่เลยนะอ่า
และสามห้าศูนย์เนี่ยก็เป็นเนินที่กัมพูชาเนี่ยเขาก็ยึดเนินนี้ไว้
เรียกตาม ครับ อืม
ตอนที่โฆษกวินไทยสุวารีออกมาชี้แจงเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยมันมีเนินสามห้าสูงสูงข่มที่เขายึดไว้แต่ว่า
ฮะ
ไอ้ข่าว fake news นะครับที่บอกว่าเราไปยึดตาควายได้แล้วถอนออกมาข้อเท็จจริงมันไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นเพราะว่า
ครับ
ตรงตาควายนั้น เราเราตีกับกัมพูชาตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่เนินสามห้าศูนย์ซึ่งห่างจากสามห้าสองตรงที่ตาควายอยู่นะครับประมาณกิโลเมตรเศษ
ครับ
ถ้ามีแผนที่งั้นเดี๋ยวแอดมินเอาให้ดูหน่อยนะตาควาย ตาเมืองทมอะไรเนี่ยจะได้จะได้เห็นภาพแต่ว่านี่ก็คือสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนนะครับท่านผู้ชมดูนะครับตาเมืองทมเนี่ยจะอยู่ซ้ายสุด แล้วตาควายนะครับก็อยู่มาเนี่ยครับประมาณ
ถัดมา
สิบกิโล
ครับ
ส่วนช่องช่องอ่านมานะครับท่านผู้ชมดูครับอยู่ขวาเกือบสุดนะครับมันมีช่องบกอ่า
อยู่ทางช่องบกอ่าอ่า
ช่องบกตอนนี้นิ่งเลย
ครับ
แล้วก็ช่องอ่านมา
อืม
ไอ้ตรงช่องอ่านมาเนี่ยมันก็คือตลอดแนวเนี่ยครับจากฝั่งตะวันออกที่เห็นรับตามเมืองทมนะครับ ไล่มาถึงช่องบกเนี่ยความสูงเนี่ยครับมันจะไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากสามร้อยนี่พอไปถึง ตรงภูมะเขือครับ ตรงนั้นนี่ห้าร้อยสามสิบ ห้าร้อยสี่สิบ
โอ้ครับ
แล้วจากภูมะเขือก็ไต่ขึ้นไปนะครับทาง มีเขาสัตโสมก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ความสูงก็ระดับ ห้าหกร้อย นะครับไปถึงช่องบกช่องบกตรงนั้นเนี่ยครับมีเขาลูกหนึ่งใต้ทางช่องงานม้านะครับระดับความสูงนี่อยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าเจ็ดร้อยกว่าเมตรเลย
ครับ
เพราะนั้นตลอดแนวครับเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยเราอยู่ในพื้นที่สูงนะครับแล้วเราได้เปรียบทางการทหารแต่ว่าไอ้ที่ช่องภูมะเขือเนี่ย ก็เป็นการปล่อยปละละเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาสิบกว่าปีครับยืนยันครับว่าสิบกว่าปีที่เขมรมันยึด แล้วเขมรมันก็นึกว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นของมันพอเราไปเอาคืนมันก็บอกว่าเราไปยึดดินแดนของมันภูมะเขือนี่ต้องเรียนลุงฮุนนะกล้าๆมาหน่อยครับเพราะว่าทหารรบพิเศษนี่เขาวางกำลังเตรียมการกันไว้อย่างดีเพราะนั้นก็ต้องรอดูครับว่าจะมียกสองหรือไม่นะครับ ทั้งที่ศักยภาพทางทหารเนี่ยกองทัพอากาศของ เขมรกัมพูชานี่เขาไม่มีทัพอากาศเลยนะ
ครับ
ทำไมกล้าต่อกรกล้าสร้างสถานการณ์กับไทยอันนี้ชวนคิดนะครับ เพราะว่าเขมรเนี่ยเขาไม่ต้องการสู้รบ ยืดเยื้อยาวนานและสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่าฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยเก็บหลักฐานนะครับการสู้รบที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับเพื่อที่จะ แปะเข้าไปเป็นรายงานเพิ่มเติมให้ศาลโลกต้องไม่ลืมนะครับศาลโลกเขายังไม่ มีคำ วินิจฉัยนะครับว่าจะรับคำร้องของกัมพูชาเนี่ยที่ร้องให้ศาลโลกพิจารณาเส้นเขตแดนตรงปราสาทตาเมือนธมตาควายแล้วช่องบกเนี่ยจะรับคำร้องนี้พิจารณาหรือไม่เพราะสถานการณ์ตอนนี้ถ้าดูเนี่ยฮุนเซนก็อาจจะสร้างสถานการณ์เพื่อให้ศาลโลกเห็นว่าเออมันมีการสู้รบกันจริงนะในพื้นที่ชายแดนนะเพราะฉะนั้นศาลโลกจะต้องรับคำร้องนี้ไว้พิจารณา ถ้าศาลโลกรับคำร้องนี้ไว้พิจารณานะครับโอ้โหผมว่า มันจะเป็นความวิบัติที่จะตามมาเพราะรัฐบาลไทยนี่ไม่มีทางยอมนะครับถ้าศาลโลกตัดสินฝ่ายเดียวเนี่ยแล้วยกปราสาท ตาเมือนธมกับตาควายให้เป็นของกัมพูชาเนี่ยไม่มีทางที่ กองทัพจะยอมให้เกิดขึ้นได้นะครับแล้วมันจะเป็นประเด็นที่ถ้าตัดสินอย่างนั้นเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เกิดการเผชิญหน้าแต่เที่ยวนี้ครับมันชัดเจนสำหรับฝ่ายไทยเราประกาศนะครับว่าเราไม่ได้ไปเราไม่รับอำนาจศาลโลกต่างจากเหตุการณ์ปีห้าห้าสี่นะครับตอนนั้นร้องรัฐบาลอภิสิทธิ์ตัดสินใจ ไปสู้คดีที่มันต่อเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยห้า พฤศจิกายนห้าหกศาลโลกตัดสิน เราเสียดินแดน รอบตัวปราสาทพระวิหารบนเขาพระวิหารนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้แตกต่างกันครับเพราะนั้น ต้องดูว่าหลังจากที่ศรีหมุนีนะครับแต่งตั้งฮุนเซนเนี่ย เป็นผู้นำเพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยกัมพูชาแล้วจะมีสถานการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นหรือไม่นะครับแต่ถ้าดูบรรยากาศตอนนี้การแถลงข่าวของเจมาลีโฆษกกระทรวงกลาโหม ของ กัมพูชาเนี่ยครับมันก็ทำแม่งทำแม่งอ่ะคุณบุญยอดเพราะว่า
ฮะ
พูดจาบิดเบือนแล้วก็กล่าวหาฝ่ายไทยตลอดลุกล้ำอธิปไตยนะครับประเด็นช่องอานม้าก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมนะครับเห็นภาพเพราะว่าความเสียหายจากฝั่งนั้นเนี่ยโอ้โห เละเลยครับ
ครับ
ก็เป็นพื้นที่ที่เขาลุกเข้ามาแล้วภายใต้ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันจะไปสร้างอะไรอย่างนี้ไม่ได้เขาห้ามไม่มีการสร้างเขาก็เอาชุมชนเข้ามา
อืม ฮะ
แล้วก็ไปสร้าง รูปปั้นคนขี่ม้าตาอูมนะครับก็เลยโดนถล่มไป
ครับ